เมื่อน้ำวิตามินผสมกับชานมไต้หวัน รสชาติจะเป็นยังไงเราไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ Riztar Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาลองชิมวิตอะเดย์กลิ่นชานมไต้หวันนะคะ ก็มันก็แปลกดีนะแบบเป็นน้ำวิตามินแล้วก็มาผสมกับชานมไต้หวันนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเราไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ วิตอะเดย์ Water นะคะกลิ่นชานมไต้หวันนะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ milktea นะคะ ก็มีวิตามิน B3 B5 B7 B12 นะคะ B1 B6 B9 นะคะ แช่เย็นๆเลยนะคะ เราจะเทใส่แก้ว กลิ่นหอมของชานมลอยขึ้นมาเลยค่ะ ก็เป็นน้ำใสๆนะคะ เราก็ซื้อชานมไต้หวันมานะคะ เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับวิตอะเดย์ชาไต้หวันนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เราก็เทวิตอะเดย์ชานมไต้หวันนะคะ เริ่มใส่แก้วแล้วนะคะ แก้วก็สีใสๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมของชานมขึ้นมานะคะ ลองชิมเลยนะ อยากบอกว่ากลิ่นเหมือนชานมมากๆเลยค่ะ กลิ่นใช่ชานมไข่มุกเลยอะค่ะ เป็นน้ำวิตามินน่าจะแบบมีประโยชน์มากกว่า ทีนี้เราจะมาลองชิมชานมจริงๆบ้างนะคะ อยากบอกว่าวิตอะเดย์นะคะ กลิ่นชานมไต้หวันอะหอมกลิ่นชามากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าอยากกินชานม original เลยนะคะ ก็แนะนำอันนี้นะคะ ก็แนะนำชานมจริงๆนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ ถ้าเลือกซื้อนะคะ เป็นวิตอะเดย์กลิ่นชานมไต้หวัน หรือว่าเป็นชานมไข่มุกแท้ๆนะคะ ก็คงจะเลือกเป็นชานม ไข่มุก อันนี้มันก็กลิ่นของชาค่ะ ก็คือกลิ่นมันได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เราอยากทานชานมเราก็จะไปทานชานมเลยอะค่ะ แต่ถ้าเราอยากทานวิตามินเราก็ทานวิตามินเลย มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราแล้วก็ของเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆชอบแบบไหนยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากลองชิมวิตอะเดย์กลิ่นชานมไต้หวันนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ค่ะ ราคาขวดละ 17 บาทค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย